สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาทำเมนูบ้านๆนะคะอ่อมไก่ใบชะพูนะคะ ก่อนอื่นพลาก็จะมาผัดเครื่องแกงผัดไก่ก่อนนะคะพลาก็ตำนะคะ หอมกระเทียมตะไคร้นะคะพริก พลาจะผัดนะคะ เครื่องแกงเข้ากับไก่ ไก่ก็สับเรียบร้อยนี่ค่ะ คือปีกไก่นะคะพลาชอบทานแบบเป็นกระดูกค่ะทุกคน จากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ ผัดไก่เครื่องแกงให้เข้ากันนะคะ จะปิดฝาให้ไก่สุกนะคะ ส่วนไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ อันนี้คือใบชะพูนะคะพระราชจะเอาลงไปคั่วกับใบชะพูก่อนนะคะ ครึ่งหนึ่ง ไก่ใส่ใบชะพู นึกอยากอะค่ะ น้ำขลุกขลิกนะคะ ปิดฝานะให้ไก่สุก ค่อยมาใส่ผักอีกแล้วก็มาปรุงรสนะคะ แล้วก็จะเติมใบชะพูผักกาดนะคะ อีกรอบนะคะ แกงอ่อมไก่คั่วไก่ใส่ใบชะพูผักกาดนะคะ ผักกาดจากสวนหลังบ้านค่ะ ปลูกในฮอตเฮาส์นะคะ ก็พอได้กินนะคะ ปรุงรสด้วยคนอร์ผงนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาร้านะคะ ใช้สูตรของคุณหม่ำนะคะ หอมใบชะพูมากเลยแบบผักนางเลิศเนาะ ต้องอ่อมใส่หอยไม่มีหอยนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นไก่อ่อม บอกใบชะพูนี่เป็นยานะคะสรรพคุณทางยาเยอะเลยนะคะ <laughs> Paula ก็ไม่รู้หรอกนะคะ แต่ก็ถูกกลิ่นหอมและน่าทานมากนะคงแก้หวัดได้อะค่ะ นะอาจจะเขียวนิดนึงนะคะ ผักเขียวเนาะ Paula ไม่ทานเผ็ดอยู่แล้ว แต่ Paula ก็จะเติมลูกโดดนะคะ ลูกโดดพริกก็เขียวนะคะ ทุกคนนะคะเอาลูกโดดแบบพริกเขียวเลยค่ะ ดูดิทุกคน น่าทานมากๆเลยหอมหอมค่ะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ รสชาติเป็นยังไง อร่อย นัว แซ่บอีหลีค่ะนะคะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ Paula ก็จะเสิร์ฟนะคะ ทุกคนมาทานกับ Paula นะคะ
แกงคั่วไก่ใบชะพูนะคะ กับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะนะคะ ไอห่วยๆเลยนะคะ ทุกคนหอมหอมมาทานกับ Paula นะคะ เป็นเมนูแบบบ้านๆนะคะทำทานอยู่เมืองนอกค่ะ อยากอะไรก็ทำทานนะคะ ทุกคน อาจจะไม่หรูหราแต่ก็อร่อยนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย